5อันดับข่าวดังประจำวันนี้จะมีข่าวไหนที่ติดอันดับกันบ้างไปดูกันเลย
อันดับ 5 เชียร์ที่คำพร ออกมาเปิดใจทุกความรู้สึกถึงความรักครั้งแรกกับคนดังในวงการ และความรักครั้งหนึ่งในชีวิต เคยเสียใจหนักมากถึง 2 ปี เสียน้ำตาเพราะเกิดรักกลางกองถ่าย และรักผู้ชายที่ไม่เคยคิดจะคบ ความรักกลางกองถ่าย มีหลายๆเรื่องคือเชียร์ไม่เคยพูดที่ไหนเลย แต่มาพูดที่นี่ก็คุยกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งก็ไม่ได้คุยกับเราเลย แล้วพอเราจะเข้าฉากกับเขา น้ำตาเราจะไหล เราก็เลยขอที่กองไปเข้าห้องน้ำก่อน เพื่อปาดน้ำตา อันดับ 4 ทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อย เมื่อค่ายนาดาวบางกอก ค่ายวัยรุ่นชื่อดัง ได้โพสต์ประกาศการหมดสัญญาของนักแสดงในสังกัด อย่างแพรวานิชาพัฒน์ที่โด่งดังจากบทบาทขนมปัง ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น 2 รวมถึงมีผลงานเพลง รักติดไซเรน ที่ดังกระหึ่มทั่วบ้านทั่วเมือง โดยต้นสังกัดได้โพสต์ประกาศบน Instagram ไว้ว่า ประกาศชี้แจง เรื่องการขอสิ้นสุดสัญญาของแพรวานิชาพัฒน์จากนาดาวบางกอก และนาดาวมิวสิก พี่ๆที่นาดาวขอบคุณที่แพรวาเป็นน้องที่น่ารัก และตั้งใจทำงานเสมอมา ขอให้แพรวาไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ตั้งใจนะคะ อันดับ 3 มิวสุภสิทธิ์ที่เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มสุดฮอตในยุคนี้เลยจริงๆ ที่นอกจากทางด้านการแสดงแล้ว แถมยังร้องเพลงก็เพราะอีกด้วย ไม่ว่าจะออกเพลงไหนๆก็ฉุดเขาไม่อยู่จริงๆค่ะทำล้านแตกมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยจ้า ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเหล่ามิลเลียนที่มาจากทั่วทุกมุมโลกที่คอย support คุณมิวคนเก่งกันแบบอบอุ่นเชียวค่ะ ล่าสุดวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ก็มีข่าวที่น่ายินดีกับคุณมิวอีกแล้วจ้า เมื่อยอด follow ใน Instagram ส่วนตัวของคุณมิวสูงขึ้นถึง 2.6 ล้านแล้วค่ะ อันดับ 2 ทำเอาแฟนๆ ถึงกับต้องขอกลับไปย้อนดูอย่างตั้งอกตั้งใจอีกครั้ง เมื่อพระเอกหล่อขั้นเทพ อย่างโดมปกรณ์ลำโพสต์รูปลง Instagram ขณะนั่งดื่มน้ำมะพร้าวอยู่ งานนี้เจ้าตัวยังถูกแซวก็คือใบหน้าของโดมปกรณ์ลำที่หลายคนถึงกับแห่ทักกันเป็นว่า เจ้าตัวดูเปลี่ยนลุคไป ภาพนี้หากมองผ่านๆช่างเหมือนตลกซุปตา เท่งเถิดเทิงซะเหลือเกิน อาจจะเพราะการสวมหมวกบวกกับการไว้หนวดเคราที่ดูละไม้คล้ายกัน อันดับ1ดีเจมะตูมเดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุลผู้กำกับสน.ทุ่งมหาเมฆและพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆเพื่อมาสอบปากคำพร้อมรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานพรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉินภายหลังจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดที่ร้านอาหารเวอร์ติโกโรงแรมบันยันทรีถนนสาทรใต้แขวงยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครจนเป็นเหตุให้มีผู้ร่วมงานติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งหมด 24 ราย